สวัสดีครับ ปาพัฒนะครับ จากช่อง My Family Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คลอง สามสิบ นะครับ ตำบลบางปรากฏ อำเภอ องครักษ์ จังหวัดนครนายกนะครับ วันนี้จะมาพาทุกท่านมาดูที่ดินโครงการนี้โครงการหนึ่งครับ ที่ด้านหลังของทุกแปลงนะครับ ติดคลอง สามสิบ นะฮะ ติดเป็นริมน้ำเลยนะครับครับ นี่คือแปลงตัวอย่างที่เราได้ เสนอให้กับลูกค้าและลูกค้าได้ถมที่นะฮะ ราคาจะต่อแปลงเนี่ยจะอยู่ที่ที่แปลงละหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ ขนาดพื้นที่ สองร้อย ตารางวานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังแปลงตามมาเลยครับ นี่เป็นแปลงขนาด สองร้อย ตารางวาหน้ากว้างอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ เมตร ความลึกอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับ ด้านหลังแปลงเนี่ยนี่มาดูว่า หลังแปลงของทุกๆแปลงนะฮะตั้งแต่แปลง สิบสาม ไปถึงแปลงที่ ยี่สิบสี่ แล้วนี่เป็นด้านหลังของแปลงนะครับ นี่คือ บริเวณแค่นี้นะครับ ด้านหลังนี้เราจะติดคลอง สามสิบ อย่างอนาคตเนี่ยเนื่องจากถนนเส้นนี้เนี่ยกำลังก่อสร้างกำลังก่อสร้างถนนเป็นถนนสี่เลน นะครับ ซึ่งรองรับ การเติบโต ในอนาคตได้อันใกล้นี้นะฮะเส้นทางจากตรงนี้ห่างจากถนนรังสิตนครนายกไปประมาณสักสี่กิโล นะฮะห่างจาก องครักษ์เนี่ย อำเภอองครักษ์เนี่ยประมาณหกกิโลเองนะฮะเพราะนั้นตรงนี้ไม่ไกลนะฮะเราจะไปนครนายกเราจะไปสระบุรีนะสนใจติดต่อคุณพัฒน์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ครับแปลงนี้สวยงามมากนะครับมีจำนวนจำกัด
เพียง สิบสอง แปลงเท่านั้นครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ